เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นแค่เรานั้นแหละเราก็ไม่กล้าไปหาเขาพี่บุ๋มจำแม่ได้หรือเปล่าแม่ปูนาจำได้แม่ เออที่
สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้แม่กันจะพามากินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสอง แล้วก็มี ลูกชิ้น ไข่ดาวเยิ้มๆเลยค่ะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมอร่อย
นะ
ลืมไปแล้ว ลูกชิ้นอะไรล่ะ
ชิ้นปลา
เป็นลูกชิ้นปลาก็มี อืม มีเต้าหู้ อืม มาค่ะหืมควัน โหอะไรบินผ่านหัว
ใส่จานหนูหน่อย
โอ้ไข่ดาว
นี่อะไรเนี่ย
อืม โห ว้าย เผ็ด
มันไม่เอาอะไรเยอะมากหมู
เยอะมากนี่ หืม เผ็ดมาก
อื้อหือ
อืมมะเขือเทศอร่อย ทำไมมีตัวประกอบเยอะจัง เอาไข่ดาวอันนี้เยอะๆไปอ่ะ อันนี้มันไหล โอ้ เฮ้ย เอาไปเลยลูกอยากไปมั้ง
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
เผ็ดขึ้นหูเลยตอนเนี้ย <laughs>
แต่ก็อร่อย
อืม จอมกวน กวนจริงๆเลยเว้ย ลูกชิ้นแคะ เอาละค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแม่กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ